สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะจากบริษัท At Firm วันนี้มิ้นจะพามาเยี่ยมชมโครงการ Supalai Elite Phayathai นะคะ เป็นห้องขนาด 1 ห้องนอน 44 ตารางเมตรนะคะ เมื่อคุณลูกค้าเปิดห้องเข้ามานะคะ โซนแรกที่คุณลูกค้าจะเจอนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นนะคะ หรือโซน living room ที่นี่ก็จะเป็นโถงแบบกว้างเลยค่ะ
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
จะตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in แบบนี้นะคะ
by creating an imaginary picture,
มีโซฟาโต๊ะกลาง วางของ โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ
usually of something that moves.
แล้วตัวผนังนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นตัวกระจกแบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความกว้างดูโล่งโปร่งภายในห้องนะคะ ตัวห้องนอนนะคะ ก็จะ built-in ให้อย่างดีเลยค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ 1 จุดนะคะ เตียงนอนพร้อมที่นอนขนาด 6 ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in พร้อมชั้นวางของหรือสามารถวางทีวีได้นะคะ ตรงจุดนี้ ห้องครัวที่นี่นะคะ ก็จะเป็นครัวปิด มีกระจกกั้นให้แบบนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบทำอาหารนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรื่องกลิ่นหรือเรื่องควันจะส่งเข้ามารบกวนในส่วนของห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะแยกโซนแห้งและโซนเปียกให้อย่างเป็นสัดส่วนเลยนะคะ มีกระจกกั้นอาบน้ำให้นะคะ
So then, why?
หากคุณลูกค้านะคะ อยากจะชมแบบห้องอื่นๆ หรือโซนอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะทิ้งเป็นช่องทางการติดต่อให้ด้านล่างนะคะ จะแนบเบอร์โทร และก็ช่องทางการติดต่อผ่านทาง LINE แอด Facebook ให้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ